กระบี่เกมกีฬาอันดามัน รู้ผูกพัน รู้รักในศักดิ์ศรี รวมพลังสรรสร้างแบบอย่างดี
เรียนท่านสมชายหาญภักดีปฏิมา ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่านจรูญแก้วมุกดากุล รองอธิบดีกรมพละศึกษา ท่านอนุวัฒน์หมวดพิงค์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่านสิริวัฒน์พินิจพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ท่านพันตำรวจเอกสมเด็จสุการ นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ ท่านธาดาพรหมสาขาณสกลนคร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านพิชิตศรีวิไลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านสมเกียรติกิติธรกุล นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ และท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่น และหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดกระบี่ ตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับกระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน กรุณากล่าวให้โอวาทและกระทำพิธีปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 ประจำปี 2567 กระบี่เกมต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านจรูญแก้วมุกดากุลรองอธิบดีกรมพละศึกษา ท่านอนุวัฒน์โหมดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่านสิริวัฒน์พินิจพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ท่านธาดาพรหมสาขาณสกลนคร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านพิชิตศรีวิไล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่าน สมเกียรติกิติธรกุลนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดขอนแก่นและหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดกระบี่ตลอดจนสื่อมวลชนและแขกภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 กระบี่เกมประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
สามารถองอาจกล้า ในแนวหน้าเด่นดีไม่มีสอง ยุติธรรมนำใจ
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันจะขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีการส่งมอบธงเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติกระบี่เกมสู่ขอนแก่นเกมณบัดนี้ค่ะ
ฝักใฝ่ มัน
และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นจะส่งธงต่อไปยังท่านคงกฤษพงษ์พันธ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับ เมืองขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทั้ง3ท่านมากๆเลยนะคะรวมไปถึงน้องอุดมโชคของเราด้วย
ครับผม
นะคะบีบตัวนะคะกันเข้ามา ให้ได้วงเล็กๆเนี่ยค่ะ
ยุติธรรม
นี่คือการรวมพลังนะครับสำหรับการจัดกิจกรรม
ค่ะ
ในพิธีปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 กระบี่เกมในครั้งนี้ครับน้องโม
ใช่ค่ะ ค่ะและแน่นอนค่ะครั้งถัดไปนะคะครั้งที่ 44 นะคะก็จะเป็นที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะซึ่ง
ครับผม
อภัยคือหัวใจในการแข่งขัน มี น้ำใจให้กันและกัน ผูกสัมพันธ์ด้วยการกีฬา รวมพลรวมเยาวชนไทย สู้สุดใจ